สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะทำ ข้าวผัด ต้มยำแขกโอ๊ยกูบอก ข้าวผัดต้มยำแบบแขกนะครับ ข้าวผัดต้มยำแบบแขก สูตรนี้ ได้มาจาก สมัย ไปทำงานที่เปอร์เซียนะครับเปอร์เซียทางประเทศอาหรับ สูตรเปอร์เซียเขาเรียกสูตรเปอร์เซีย ข้าวผัดต้มยำแขกสูตรเปอร์เซียนะครับ เปอร์เซียเนี่ยมองแล้วมองหาข้าวกินแล้วนะครับคนแขก เป็นคนล้างจาน เราจะเริ่มทำ ส่วนผสมก็มีก็มะเขือเทศหอมแดง เห็ดนะครับ เราจะใช้เนื้อไก่ ใส่เนื้อไก่ลงไป ข้าวผัดต้มยำแขก เป็นอาหารพนักงานนะครับ staff food ข้าวผัดต้มยำแขกสูตรเปอร์เซีย ทางเปอร์เซียนะครับทางเปอร์เซีย ก็กินข้าวผัดต้องใส่น้ำมันลงไป ใส่น้ำมัน เราจะไม่ใส่ไข่นะครับสูตรนี้ ข้าวผัดต้มยำแขก สูตรเปอร์เซีย ไม่ใส่ไข่เราจะใส่น้ำมันนะ ผัดน้ำมันกับ ไอ้ พวกหอมใหญ่พวกเครื่อง เทศเพื่อพวกผัก ให้หอมก่อน นะ ผัดผักให้สุกก่อนนะครับ โอ้ยังไม่ได้ตักข้าว เอาผัดต้มยำแขก มีพนักงานแขกอยู่3คน ข้าวผัดต้มยำแขกสูตรเปอร์เซียไก่ใส่ไก่ลงไปครับใส่ไก่ chicken star food tonight I gonna cook ต้มยำ fried rice ต้มยำ fried rice ต้มยำ fried rice with chicken. Okay, first we need to saute our vegetable and chicken to make it a little bit get hot. Okay, and then I will add some ต้มยำ paste. Alright. This is called ต้มยำ paste for our fried rice. And then we add some of chili paste in oil. Oh, look, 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 look. And a little bit of turmeric. เดี๋ยวมันจะไม่เหมือนแขก ใส่ผงขมิ้นลงไปหน่อยเพราะว่าผงขมิ้นมันจะทำให้อาหารสีสวย อาหารสีสวยขึ้นนะครับ อันนี้ก็น้ำปลาน้ำตาลนะครับผงปรุงรสตัวนี้เป็นน้ำมะนาว น้ำมะนาว lemon juice.
ข้าวผัดต้มยำแขกครับ นี่ข้าวใส่ลงไปเลย มันเป็นอาหารแขกนะครับ เรา ที่เราใส่ ผงขมิ้นลงไปเพราะว่ามันเป็นอาหารแขก เดี๋ยวหนึ่งสอง อันนี้พนักงานมีแค่3คน สูตรนี้ไม่ใส่ไข่นะข้าวผัดต้มยำเราไม่ใส่ไข่ ใช้เสีย กระบวย คนจีนเขาเรียกเสีย บี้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 ข้าว นะครับ เดี๋ยวชิมก่อนชิม อร่อยแล้ว เดี๋ยวใส่เกลือหน่อยนึงเพราะว่า คนแขกเขาจะกินแค่เกลือกับไอ้ มันจะออกเปรี้ยวๆเค็มๆเอาเปรี้ยวนิดนึง เพราะว่าทางคนทางเปอร์เซียเขาชอบกินเปรี้ยวๆนะครับเปรี้ยวเค็ม เปรี้ยวเค็ม โอเคเสร็จแล้ว ก็ใส่จานเลย ครับ ข้าวผัดต้มยำแขก เห็นป่ะ เหมือนไหมเหมือนอะไรนะเหมือนข้าวผัดมันปูบ้านเรานะครับ ถ้าประเทศไทยก็ข้าวผัดมันปูแต่ ตาคั่ง เอามา adapt เอามาทำให้เป็นข้าวผัดต้มยำ ข้าวผัดต้มยำแบบแขกก็คือใส่ผงขมิ้นไปหน่อยที่จริงมันไม่จำเป็นต้องใส่หรอกนะครับไม่จำเป็นต้องใส่ Yeah, this is we call ต้มยำ fried rice. ต้มยำ fried rice is a stir fried rice with the vegetable and then put some of ต้มยำ paste ต้มยำ paste and chili paste in oil, chili paste oil and seasoning with the sugar, seasoning powder and fish sauce and some of lemon juice, and then stir fry it quickly. We don't use the egg with this fried rice because we just use the vegetable and oil to cook it.
This is staff food อาหารพนักงาน เดี๋ยว พอข้าวผัดไม่ใส่ไข่มันติดกระทะ ของใครมั้งไหมเนี่ย เนี่ยครับ ต้มยำไฟไร้ Done. Look, it's done. It's staff food. กินดีอยู่ดีเหลือเกินพนักงานร้านนี้ <laughs> แต่ทำงานเนี่ย ไม่ค่อยอยากจะทำกันนะ เวลาข้าววันไหนถ้าไม่ทำให้กินเนี่ย หมดแล้วเนี่ยดูที่มันจะเช็ดตู้เย็นให้ไหมวันนี้ถ้าไม่เช็ดเดี๋ยวอาทิตย์หน้า จะตัดวันทำงานมาลงนะครับพูดทำกับข้าวเสร็จแล้วจะบ่นเพราะว่ามองมันอยู่ไอ้แขกคนนั้นอ่ะ นะมันไม่เช็ดตู้เย็นนะครับเดี๋ยวไว้ ถ้าไม่เช็ดเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็จะลดวันทำงานมัน พอเห็นเราไม่ว่าไม่พูดมันก็ ไม่ทำนะครับมันก็ไม่ทำ มันไม่ทำถ้ามันไม่ทำวันนี้มันยังไม่เช็ดอีกเมื่อวานมันก็ไม่เช็ดถ้าวันนี้ยังไม่เช็ดอีก อาทิตย์หน้าจะลดวันทำงานมันแล้วก็ให้มาแต่กลางคืนนะครับให้มันพาลูกพาเมียมันนอนกอดลูกกอดเมียมันอยู่บ้าน ทำงานที่ นี่อ่ะที่อังกฤษเนี่ย ชั่วโมงละ10 ปอนด์นะ มากลางวันได้2 ชั่วโมงละก็20 ปอนด์แล้วกลางคืนอีก6-7 ชั่วโมงวันหนึ่งเป็นร้อยนะครับ ดูที่ถ้าตัดมัน2 วัน แล้วกลางวันอีก จะเอาเงินไปซื้อเครื่องปั่นไก่เอ้ยเครื่องสไลด์ไก่ เครื่องสไลด์ไก่มาทำเองละ ดูที่ถ้าวันนี้ไม่นี่เองอาทิตย์หน้าก็จะตัดวันทำงานมันลงนะครับจ้างมาก็ดูแต่บอล จ้างมาก็ดูแต่บอล พอเราไม่พูดไม่อะไรมันก็เฉยพวกแขกมันทำอื่นๆซึนๆ เนี่ยยังไม่เช็ดเลยประตูตู้เย็นอ่ะถ้าไม่เช็ดเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเจอเลย ตัดวันทำงานลง พอไม่มีลูกค้านี่มันเปิดบอลดูละไม่สนเนี่ย มันไม่สนทั้งที่เรา ทุกนาทีอ่ะเราจ่ายเงินมันนะครับ อยู่ประเทศอังกฤษเขาทำงานเป็น จ่ายเป็นชั่วโมง นะครับจ่ายเป็นชั่วโมง ถ้าชั่วโมงนึงก็10 กว่าปอนด์แล้ว10 ปอนด์กว่าแล้ว พอมาอยู่นานแล้วหัวหมอนะครับ วันไหนไม่ทำกับข้าวให้กินเนี่ยหน้าบูดหน้าบึ้งเลยครับแต่ทำแล้วไม่ทำงานให้ แต่มันเก็บหมดแล้วแต่มันไม่เช็ดตู้เย็น ไม่เช็ดตู้เย็นไม่เป็นไรเดี๋ยวเช็ดเองแล้วอาทิตย์หน้าก็จะ ตัดชั่วโมงมันลง ไม่สน ถ้ายังต้องตามเก็บตามเช็ดให้ ก็ไม่รู้จะจ้างมาทำไมนะครับ พวกแขกเป็นพวกแขก แขกอพยพมาหนีภัยสงครามมาครับบ้านเมืองเขามีภัยสงครามมาก็ได้เงินช่วยเหลือได้บ้านอยู่ฟรี ได้บ้านฟรี เงินใช้ฟรีนะครับ รัฐบาลให้เงินทำงานได้เงินก็ไม่พากันเสียภาษีหรอก จะเอาอย่างเดียวเลย ดูท่าแล้วมันคงไม่เช็ดให้ <laughs> คงไม่เช็ดให้สำหรับวันนี้สวัสดีครับเดี๋ยวต้องไปเช็ดตู้เย็นเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดูว่ามันจะเช็ดไหม สงสัยมันไม่เช็ดจริงๆไหม ไม่เช็ดแล้ว ถ้าไม่เช็ดเดี๋ยวมันจะโดนตัดชั่วโมงลง อาทิตย์หน้าให้มาแค่ 3-4 วัน ไม่เช็ดจริงด้วยไม่เช็ดจริงๆนะครับเดี๋ยวตัดชั่วโมงมันอาทิตย์หน้าสวัสดีครับ